ยินดีสนั่นใบเตยอาร์สยามเรียนจบแล้วสวมชุดครุยสวยปังขึ้นแทนเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่สวยเป๊ะและเซ็กซี่สุดๆสำหรับใบเตยอาร์สยามหรือใบเตยสุธีวันกุญชรโดยที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าเธอนั้นทำหน้าที่หลายอย่างมากๆเป็นทั้งนักร้องรับงานในวงการบันเทิงแทบไม่ได้พักเลี้ยงลูกสาวเป็นแม่ค้าล่าสุดเธอประสบความสำเร็จในด้านการเรียนแล้วโดยเธอได้โพสต์ภาพตนเองมาในชุดครุยพร้อมเผยว่า7ปีที่รอคอยนุ่งใบมาใส่ชุดครุยแล้วนะคะเหมือน 22 อีกครั้งนิสิตมารายงานตัวเข้ารับปริญญาบัตรม.สยามวันแรกตื่นเต้นมากรับจริง 23 กุมภาพันธ์นะคะบอกเลยว่านี่แค่ภาพมารายงานตัวนะคะถ้าวันจริงจะสวยขนาดไหนคะเนี่ยคุณแม่ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ